สวัสดีวันอาทิตย์สีแดงจ้า ตื่นเช้ามานะคะ เราจะมานำข้าวใส่กระติกข้าวนะคะ วันนี้เราไม่ได้ถ่ายตอนใส่บาตรให้ดูนะคะ เราถ่ายไม่ทันนะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายให้ดูนะคะ
บ้านเราก็ทาสีได้เยอะแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ
นึ่งข้าวเหนียวแบบนี้นะคะ คิดถึงเมนูต้มปลาเลยจ้า อยากจะกินต้มปลานะคะ เมื่อเช้าเราก็ต้มปลาใส่บาตรนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ อากาศดีๆน่าจะเข้ากันนะคะ กล่องข้าวก็คือปิดยากยากในที่สุดก็ปิดได้ วันนี้ฝนก็ตกนะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยค่ะ หน้าฝนนะคะ ฝนตกบ่อยๆ ต้นไทรเกาหลีเราร่วงหมดแล้วจ้าไทรเกาหลีเราปลูกไว้ประดับนะคะ
ต้นไทร
มันร่วงมันก็เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ว่าร่วงหมดทั้งต้นเลยจ้า ได้ปลูกอยู่แต่จะได้เกิดไหมเนาะก็กำลังประดับสวนนะคะ
แล้ว
กำลังทำไปเรื่อยๆนะคะ กำลังปลูกต้นนู้นต้นนี้นะคะ ฝนตกนะคะ ใบไม้ก็ร่วงนะคะ หน้าบ้านอาจจะรกหน่อยนะอันนี้เป็นต้นกล้วยไม้นะคะ เราเอามาปลูกไว้บนต้นไม้ด้วยนะคะฝนจะตกบ่อยนะคะ
ถึง
ช่วงนี้แต่บรรยากาศก็ดีนะคะ ฝนตกก็ชื้นเปียกบรรยากาศดีมาก แต่เวลาตากผ้าก็ยากหน่อยนะคะ แทบจะไม่แห้งเลย แทบจะไม่กล้าซักรองเท้าซักกระเป๋าเลย เพราะว่ามันจะเปียกค่ะ
กลัว
ว่ามันจะไม่แห้งนะคะ พ่อจ๋าก็กำลังทำบ้านอยู่ค่ะ ลูกน้องยังไม่มาก็ทำคนเดียวเลย ทำตั้งแต่เช้าค่ะเลิกช้ากว่าเพื่อนแล้วก็ตื่นมาทำก่อนเพื่อนเลยจ้า
ก็บ้าน
ตัวเองเนาะก็ต้องทำด้วยตัวของตัวเองค่ะ ทำด้วยมือของตัวเองนะคะ กำลังแก้ไขห้องให้หนูนะ สตอไหมคะ สตอไหมคะ เห็นแล้วอยากกินผัดกะเพราเว้ย บ่เบื่อเนาะ อยากกินผัดกะเพราแล้วจ้า เห็นแล้วอยากกินผัดกะเพรานะคะ สตอไม่ได้เอามาจากภาคใต้นะคะ แม่จ๋าไปซื้อมาค่ะ ซื้อมาจากเมืองเกษตรนะคะ เมื่อวานไปเกษตรกับพี่เปียค่ะ อวบๆมานึ่งลูกชิ้นกันจ้า
เลย
มีอาหารแล้วนะคะ แต่เราก็อยากจะกินนึ่งลูกชิ้นนะคะ เมนูโปรดของเรา ลูกชิ้นฮอทดอกในตำนานค่ะ ฮอทดอกแดง แล้วก็กุ้งสักสามตัวค่ะ แล้วก็นึ่งนะคะ ปิดฝาไว้จะได้สุกเร็วๆจ้า มาดูเมนูกับข้าวเราวันนี้นะคะ เป็นต้มปลานะคะ เราก็ต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะ ตื่นเช้ามาก็เอาอันที่เราตักไว้ใส่ไว้ใส่บาตรนะคะ มาอุ่นแล้วก็ไปใส่บาตรนะ ส่วนอยู่ในหม้อเราก็จะกินนะคะ นี่ ต้มปลานิลค่ะ แม่จ๋าไปตลาดมาเมื่อวานนะคะ ไปเกษตรมานะคะ ก็เลยซื้อปลานิลมาให้พ่อจ๋าต้มค่ะ บอกเลยพ่อจ๋าเป็นคนต้มปลาอร่อยมากเลยนะคะ ก็เลยให้ต้มให้กินบ่อยๆค่ะ มานั่งกินข้าวด้วยกันจ้า วันนี้นั่งกินข้าวคนเดียวนะคะ คนอื่นทำงานยังไม่เสร็จจ้า มากินข้าวเหนียวร้อนๆกับต้มปลาสด ร้อนๆค่ะ อร่อยมาก แล้วก็มีลูกชิ้นนึ่งนะคะ แล้วก็กุ้งอีกค่ะ กับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มไก่นะคะ น้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะ บอกเลยว่าแซ่บจ้า กินคนเดียวก็แซ่บค่ะ กินเป็นชั่วโมง พ่อจ๋าก็คือทำงานยังไม่เสร็จเลยจ้า ทำไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้กำลังปูกระเบื้องแล้วก็ทำอยู่หน้าบ้านนะคะ ทำอยู่โซนหน้าบ้านนะ เพราะว่าโซนหลังบ้านแล้วก็ทำแบบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ถึงฝนจะตกแต่พ่อจ๋าก็ทำไม่หยุดนะคะ ใจสู้มากเลยฝนจะตกฝนจะสาดเท่าไหร่ก็ทำไปเลย ไม่ต้องสนใจค่ะ กระเบื้องก็คือลายงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะในบ้านของเรานะคะ ในบ้านของเรากวาดทุกวันถูทุกวันฝุ่นก็มาทุกวันค่ะ ถ้าไม่กวาดไม่ถูนี่อยู่ไม่ได้เลยค่ะ ฝุ่นเยอะมาก วันนี้เราว่าเราจะเก็บกระเป๋าไม่ได้ออกจากบ้านนะคะ เราจะเอากระเป๋าไปซักค่ะเมื่อวานเราก็รื้อตู้เสื้อผ้าออกมานะคะ บอกเลยว่าเสื้อผ้าหนูคนเดียวเยอะมากเลยจ้า แล้ววันนี้เราก็จะมาซักกระเป๋านะคะ กระเป๋าพวกใส่เสื้อผ้านะคะ มันฝุ่นก่อนนะก็เลยจะมาแช่ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเฝ้าโกดังก่อน เดี๋ยวแม่จ๋าไปเปลี่ยนแล้วจะมาซักนะคะ เริ่มแรกก็จะใส่ผงซักฟอกลงไปนะคะ แล้วก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ น้ำประปาค่ะ ไม่ต้องสะอาดก็ได้ค่ะ มันสะอาดอยู่แล้ว งานบ้านบางอย่างเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูทั้งหมดนะคะ เพราะว่าก็ต้องรีบทำนะคะ แบตโทรศัพท์ก็มีจำกัดค่ะ กล้องก็มีจำกัด ก็เลยถ่ายบางอย่างให้ดูนะคะก็จะเอากระเป๋าลงไปแช่ในผงซักฟอกแบบนี้เลยนะคะ
เรา
ในน้ำแฟบแบบนี้เลยนะคะ นี่กระเป๋าใบแรกก็แช่ได้สะดวกค่ะ แต่ใบที่สองก็คือหนามากจ้า จะแช่ไงหนอ ก็คงต้องเติมน้ำหลายๆรอบค่ะ มาค่ะ มาชมกล้วยไม้กันจ้า แม่จ๋ารดน้ำต้นไม้แล้วนะคะ วันนี้น้องก็รดเป็นบางวันนะคะ บางวันแม่จ๋าก็รดค่ะ แต่ว่าหนูคือไม่รดเลยจ้า หยอกๆ กล้วยไม้ก็คือสวยมากนะคะ อันนี้เป็นแบบห้อยไว้นะโอ้ยสงสารน้องเป็ดจังเลย ผู้ใดเอาน้องเป็ดมาตากฝนเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย